เล็งอยู่นะครับ ยายไม่ต้องเอาเม็ดใหญ่มากนะ
อันนี้เราซื้อ
เป็นคนที่แบบเหมือนเอาไปเสริม ให้คนใจเย็นด้วยเป็นสายดาว
อ๋อโอเคหมาม่าเอามือมาใส่
อุ้ย เอ้าคืออะไร
อะไรเนี่ย
มาม่าคงต้องใส่สองข้างเลยลูก
ใส่ข้อเท้า
อ่ะแม่ข้อเท้าด้วยเป็นสี่อันเลย
นี่นะคะนี่ก็คือเงินของน้องอินเตอร์นะคะหนึ่งหมื่นบาทให้ยายนะคะ
โอ้ของขวัญวันเกิดครับผมเย้
สวัสดีค่ะ ตี้ฟรีเดย์วันนี้นะครับเป็นวันที่หนึ่งเมษายนซึ่งเป็นวันเกิดของคุณยายนะครับผม
ใช่ค่ะวันนี้นะคะ เราก็เลยจะมีเซอร์ไพรส์ของขวัญ้
โอ
คุณยายแล้วก็จะพาคุณยายไปทานข้าวกันค่ะ
แต่ก่อนจะไปดูนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งให้พวกเราด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมกับวินเตอร์ด้วยนะครับ
ใช่ค่ะ ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศกันเลย เย้
อ่าวันนี้วันเกิดคุณยายนะครับ เดี๋ยวเราจะไปทานอะไรกันดีวันนี้เด็กๆสวัสดีครับ อุ้ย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 เดี๋ยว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 วันนี้คืออะไรพายายมาทำอะไรเด็ก
หลอกล่อยายมาเรื่องของขวัญวันเกิดโอ้โหยายชี้ชีวิ
ๆโอ้ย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 โอ้โห
ต
วันนี้พาพายายพายายมาเลือกของขวัญวันเกิดร้านเพชรเลยเหรอลูก
สอง
โอ้โหวันนี้
ไหนแถวที่สองอันไหน
นี่นะครับ
อันไหนอันนี้ อ๋อยายชอบอันที่ว่ามีแดงๆเป็นตึ๊ดๆๆอัน
นี่เลยวิบวับวิบวับนี่เลยครับ
จากนี่หนึ่ง
นี่นี่มาให้ดูเจ้าของร้านก่อน
สวัสดีค่ะ
นี่แม่แนนแม่แนน อันนี้เป็นผู้ปกครองที่อัสสัมชัญธนบุรีอ่า
ที่โรงเรียนใช่
อันนี้เราก็ซื้อร้านที่ประจำคุณแม่ได้ไปแล้วสามวงใช่ไหม
เออคุณแม่ได้เยอะมากค่ะ
สามวง อินเตอร์ได้อะไรไปนะล่าสุด
สร้อย
ต้อย
ได้ต่างหูได้สร้อยได้ข้อมือด้วย
อ่า ได้ไหม อ่าวันนี้ก็เลยต้องมาดูให้คุณยายต่อนะครับ คุณยายเล็งอยู่นะครับ ยายไม่ต้องเอาเม็ดใหญ่มากนะ
อันนี้เราซื้อเราซื้อแบบเสริมเป็นเป็นเป็นแหวนที่เล็งไว้คือเป็นแหวนแบบว่าเสริมสิริมงคล
อ๋อยังไง อ๋อ
แบบว่า อะไรนะเขาเรียกว่าเกื้อหนุนเรื่องทรัพย์สุขภาพ
อืม
โชคลาภเงินทองทุกอย่างอยู่ในอยู่ในอันเดียว
เออ เออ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 อ่าอ่าอ่าเอาวันนี้เราอยู่ที่นี่นะครับ นี่
แถวที่สี่วันที่หกไหนลูกไหน
เลอค่าจิวเวลรี่นะครับ นี่อยู่ที่ The Walk นะครับผม
ใหญ่ๆนั่นเลย
ราชพฤกษ์นี่อันนี้น้องโซเรียอันนี้ เป็นรุ่นน้องนะครับ รุ่นน้อง นี่สวัสดีครับลูก นี่ รุ่นน้องอาร์ตี้กับพี่อินเตอร์อ่ะเดี๋ยวเรา
อะไรนะเขาเรียกนพเก้าใช่ไหมแนน
พาไปดูนะครับว่าคุณยาย คุณยายจะเลือกวงไหน แต่เยอะมาก
ถ้าที่นันขายดีก็คือทรงผู้ใหญ่แหละจะเป็นทรงประมาณแบบเนี้ยค่ะ
นี่
อ่า ประมาณแบบนี้
อันนี้อันนี้ใครเลือก อันนี้เข้ารอบเหรอครับ อันนี้วง
ไม่เอามาลองเล่นๆ
เข้ารอบ
เอามาลองได้เลย
เนี่ยแล้วก็เด็กๆเลือกแบบนี้ไว้ให้
ไม่ใช่อันนี้เข้ารอบ อันนี้เข้ารอบ
เข้ารอบไหม นี
ที่เด็กๆเลือกไว้ให้
่
เนี่ยที่เด็กๆเลือกไว้ให้ก็คืออันนี้
นี่มันแหวนอะไรครับแม่แม่แนน
แหวนทานอส
แหวน แหวนแหวนนพเก้า
นก
อันนี้ที่เด็กๆเล็งไว้
ค่ะ เป็นอัญมณีมงคลเก้าชนิด ก็เลยครบเลยในวงเดียวก็จะมีทับทิม
ใช่
อืม
ทับทิมมรกตบุษราคำ
อืม
ไพลิน โกเมน มุกดาหารเพทาย แล้วก็ไพฑูรย์แล้วเราก็จะฝังเพชรเอาไว้ด้วย
นี่จริง คือทุกเม็ด
ทีนี้มันก็จะมีหลายสไตล์ บางทีก็จะไปฝังกับใบมะกอก ซึ่งเป็นแหวนมงคลอยู่แล้ว หรือว่าแหวน infinity ที่เป็นแหวนแบบไม่มีที่สิ้นสุดอะไรอย่าง
สวยมาก อื
เออนั่นแหละ
เงี้ย
ม
ซึ่งจริงๆแล้วถ้าตามโบราณเขาใส่กันจริงๆเนี่ยเขาจะเรียกว่าทรงฉัตรซึ่งเป็นทรงแบบนี้
อ๋อนี่เหรอ
อันนี้เป็นทรงฉัตรเลยที่ที่เขาใส่กันเลย แต่พอเรามีกลุ่มลูกค้าที่แบบว่าเป็นวัยรุ่นอะไรเงี้ย
อืม
เราก็จะไปจับตลาดเอาเหมือนพวกเป็น infinity หรือว่าใบมะกอก หรือว่าเป็นแหวนรอบวง แหวนครึ่งวงอะไรเงี้ยเราก็ฝังนพเก้าลงไปใช่
นี่ ทุกวงทุกเม็ด
ทางร้านก็จะออกแบบ
ทุกเม็ดมีความหมาย
มีความหมายหมดค่ะ
อะไรนะเตอว่าอะไรนะลูก
หรือยายจะแบบ
อ๋อนี่อันนี้
ยายชอบเรียบๆเนี่ย
นี้ก็ได้นะ
อันนี้แบบแบบที่มีในเพจที่ร้านใช่ไหมแนน
อินเตอร์เลือกแบบนี้แหละ
อันนี้คือที่หนูเลือกเพราะว่าอ่านนี่นะคะ เพจ ไอ จี นะคะดูได้นะคะ
อื
นี่เต็มแล้วนะคะ
ม
ตรงนี้ขยายนะคะ มีหลายแบบนะ
อืม ไหนขอดูหน่อย ขอดูแบบหน่อย
นี
ไอจีอะไรนะครับแม่แนนนี่ใช่ไหม
่ นี่ไง
นี่ค่ะ at sign แล้วก็ชิลิวแพนแนน
ชิลิวเพสเด อ่าเพนเดน
เราก็เล่นเหมือนกัน
อ่าโอเค ไปตามติดตามได้ทั้งไอ
นี่มีหลายแบบมาก
จี Facebook เดี๋ยวให้แม่แนนอ่าฝากร้านท้ายคลิปอีกทีหนึ่ง
ได้เลย
เออเนี่ยแม่เนี่ยมันเป็นไซส์อย่างนี้
โอเค อันนี้ด้วยแบบเนื่องจากแบบสนิทกันนะครับ
ใหญ่
แล้วก็อย่างคือเรารับประกันว่า
ไม่ต้องให้เล็ก
สวยทุกวง
เล็กมากมันจะฝังนะมันจะไม่สวย
เป็นลูกค้าประจำกันไปแล้ว
ขอบคุณมากมากเลยค่ะ
มือมันไม่นั่นนะ
อ่ะ อันนี้เข้ารอบใช่ไหมเข้ารอบตอนนี้
พอเรา
ไม่ลูก
นี่อุ้ย
เข้า
นี่เลือก
อันนี้
รอบอันนี้อัน
แล้ว
อันนี้เป็นแบบที่ที่คุณแม่อาจจะยังไม่ถูกใจเดี๋ยวไว้เราขึ้นแบบ
นี้แบบแบบที่มี อ่าแต่ว่า
นี่
เราสั่งทำสั่งทำใหม่ได้
ที่คุณแม่ชอบได้
ยายเลงเหรอยายเลงหนู
ซูมไม่ คุณแม่ค่ะ
อ๋อคุณโอ้ยคนนี้อีกแล้วเหรอ
ไม่เอามาทำตาทำตาใส่
ป้า
อะไรนะ
อ่าอันนี้ของยายยายเล็งแล้วนะหมอมาเล็งอันนี้
อ๋อของม้าเลง เลงไว้ อ่ะ ดูไว้นะครับ อันนี้คุณแม่เลงไว้นะครับ
อันนี้นะโหมันแยงตาแยงใจ
น้ำร้อย จี ไอ เอ ค่ะหนึ่งกะรัต
แยงตาแยงใจมาก
อันนี้วงวงกลางนี้เท่าไหร่นะหนึ่ง
แบบนี้เหรอลูก
อยากได้อัน
กะรัตเลยใช่ไหมแม่แนน
อ๋อหนึ่งกะรัตเม็ดกลางเม็ดกลางหนึ่งกะรัตค่ะ
หนึ่งกะรัต
ยังไม่รวมรอบๆนะ
น้ำอะไรครับวันนี้
เอ่อน้ำร้อยค่ะเซอร์
คะ
โอ้ยน้ำร้อยหนึ่งกะรัตตอนนี้ราคาเท่าไหร่ครับแม่แนน
จี ไอเอ เฉพาะเม็ดก็มีเริ่มต้นตั้งแต่สามแสนสามแสนกว่าบาทใช่
เฉพาะเม็ดคือเม็ดนี้
ก็จะเป็นเซอร์
นี่
จี ไอ เอ หมดเลย
นี่นี่เป็นเซอร์
อือหือ
warranty นะครับ อันนี้
ไหนแม่ดูสิ
นี่ยายอยากได้
ถ้าเป็นน้ำร้อยหนึ่งกะรัตก็ตอนนี้สามแสนกว่า
คุณยายชอบแบบนี้ใช่ไหมลูกอืม
ใหญ่สายใหญ่ เย้ และนี่นะคะก็เป็นแหวนที่คุณยายเลือกแล้ว นี่เป็นแหวนนพเก้าสวยมาก
อืม
ทำไมทำไมต้องเลือกเป็นแหวนน ก็เก้านะน้องอาร์ตี้ เพราะอะไรลูก
เออเพราะว่ามันเป็น เป็น มันมีสิริมงคล
ใช่นะคะ ก็ส่งเสริมชีวิตให้แบบมีแต่เรื่องดีๆเข้ามา แล้วก็สวยมากเลยนะคะ
โอเคอ่ะของขวัญวันเกิดยายปีนี้ได้แล้วนะครับแหวนหนึ่งวง
เย้เย
เด็กๆซื้อแต่น้ำเงินน้ำพักน้ำแรงของตัวเองใช่
้ ใช่
โอเค
ไหม
น้องเตอซื้อด้วยตัวเองกับน้องอาร์ตี้แล้วก็คุณแม่
อันนี้คือ โอเคอ่ะป้าก็ต้องหารด้วยเดี๋ยวหารสี่
หาสีเอ๊ะ
หารสี่เย้
ตอนแรกว่าจะหารสามนะ
โอเค
แต่ว่าเออป้าช่วยเย้
เอออ่ะโอเคหารสี่
หาสีไปเลยจ้า
โอเคอ่ะไปวันนี้ปีนี้ยายก็ได้ไปแล้วหนึ่งวง
ได้ด้วยนะ
<laughs>
เราเล่นเราเล่นเราเล่นเรา
ผ่านมันเกิดยาย
อ่ะโอเคก็ต้องวันนี้ก็ต้องนี่อ่ะขอบคุณแม่แนนด้วยแม่แนนนะแม่แนน
ขอบคุณค่ะขอบคุณพี่ทีขอบคุณไม้ด้วย ขอบคุณน้องอินเตอร์ด้วยค่ะ
อ่าขอบ ขอบคุณพ่อทีด้วยอันนี้อ่าฝากร้านฝากร้านได้เลยครับผม
ก็ถ้าใครสนใจจิวเวลรี่สวยๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเพชรหรือพลอยก็ยินดียินดีรับใช้ทุกท่านนะคะ ร้านของแนนก็คืออยู่ที่เดอะวอล์กราชพฤกษ์พระรามห้าค่ะ มีทุกอย่างเลย
โอเค
ค่ะ
ก็ไปติดตามทางเพจได้ด้วยใช่ไหมครับ
ไปติดตามทางเพจได้เลยค่ะ เพราะว่ามีไลฟ์สดด้วย
อ่า มีไลฟ์สดด้วย
มีไลฟ์สด มีประมูลเพชรแท้ศูนย์บาท แล้วก็ประมูลทองคำด้วย
อ่า เพจชื่ออะไรนะครับ
ชิลิวเพนดันช็อปค่ะ
โอเค เดี๋ยวคุณพ่อจะไป
ขึ้นไว้ตามข้างล่างนี้เลย
ขึ้นไว้ด้านล่างนี่เลยโอเคได้ครับผมโอเค
โอเคขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณแม่แนนพ่อทีด้วยนะครับวันนี้
ขอบคุณค่ะ
โอเค อ่ะไปคุณยายไปไหนต่อครับ คุณยาย
กินข้าว
กินข้าว อ่ะไปเดี๋ยวพาคุณยายไปทานข้าวกันนะครับ
อันนี้ไม่กล้าให้ก่อนเพราะกลัวแบบให้เราต้องซื้อ อันนี้ไม่เกี่ยวกับเรื่องว่า
อะไรอะไรครับอันนี้ อันนี้เป็นเซอร์ไพรส์จากทางร้านนะครับ
ใช่ อันนี้คือแบบเห็นแม่แบบว่า
อุ้ยเซอร์ไพรส์จากทางร้าน
ครับ
ขาแบบเจ็บ
เก็บหมดเลย
ก็เลยอยากให้แม่แบบสุขภาพแข็งแรง
นี่เซอร์ไพร
แม่อันนี้เป็นหยกแท้เลยนะหยกแท้ๆเลยนะเราขายกันเป็นหมื่นเลยนะ
ส์
แต่หนูอยากให้แม่นะแม่แม่จับแม่จับมันจะเย็นแบบเนี้ย
นี่ โอ้ย วิขนลุกเลยอ่ะ
ไปห้องน้ำก่อนไหม
ไม่ใช่ไม่ใช่มันเย็น ตื่นเต้น ตื่นเต้นแทน
ไม่มันหยกแท้เลยแม่อันเนี้ย
ไหนอินเตอร์ขอดูหน่อย ขอดูเต็มเต็มหน่อย
เย็นเนอะ แล้วก็มีการ์ด
เย็น
happy birthday เล็กขอบคุณมากเลยค่ะ
ขอบคุณ
เห็นไหมฮะ นี่แหละครับเป็นความเซอร์ไพรส์
ๆไม่จะให้ จะให้
double คูณสองนะครับ วันนี้ นี่
เห็นไหม
อะไร
ทีหลังอะไม่ไม่อยากบอกว่ามันเป็นโอกาสอะไรเลยเนี่ยชอบมีของมาให้ตลอด
อ้าวให้แม่ก็เราก็
นี่ฮะ ความเซอร์ไพรส์ในความเซอร์ไพรส์ไปอีก
เราก็เฮงเหมือนกันเอาแม่ลองใส่ดูได้
นี่นะครับ เจ้าของร้านมอบกำไลหยกให้คุณยายนะครับ เป็นของขวัญวันเกิด
แบบว่าสำหรับคนที่แบบใจเย็นคนที่แบบเหมือนเอาไปเสริม ให้คนใจเย็นด้วยก็เอาไปใส่ได้
อ๋อโอเคหมาม่าเอามือมาใส่
อุ้ยเอ้าคืออะไร
มาใจร้อน
คือจะบอกว่าหมาม้าเป็นเป็นคนหมาม้าเป็นคนอะไรลูก
แปลว่าอะไร
เป็นคนใจร้อนนะครับ
ลูก
หมามาเป็นคนร้อนแรงค่ะไม่ใช่คนใจร้อน
เออ งั้น
นี่ไงดูสีผมดิร้อน
งั้นป้าว่าต้องหมาม้าคงต้องใส่สองข้างเลยลูก
ใส่ข้อเท้า
อ่ะแม่ลอง
ส่วนข้อเท้าด้วยเป็นสี่อันเลย
ด้วยนะ
เอาที่มันใส่นิดหมดแล้วเหรอนิดมีอีกไม่ใช่เหรอ อันนี้ล่ะ
รอบวงใหญ่หน่อย
ใช่ต้องรอบรอบมือคือถ้า
นี่เรียนเสร็จแล้วครับพี่ริวเรียนเสร็จแล้วครับ
ถ้ามันยิ่งอย่างเงี้ย มันจะยิ่งเล็ก
อ๋อวันนี้เรียนเรียนวิชาอะไร
เรียนแต่ผมอยาก
มันยิ่งเล็ก
ครับผม
ก็ยันจีนครับ
อ๋อเรียนภาษาจีน นี่ได้ได้แล้วนะครับผมนี่
ดูซิหายไหมเท้าเนี่ย
อันนี้ อันนี้คือใส่ของเข้าไปข้างในข้อมือได้เลย
แต่ว่าไปเอ็กซเรย์แล้วไม่ ไม่ได้เป็นไม่ได้เป็นแบบเกี่ยวกับ
อันนี้ ต้องขอบคุณแม่แนนด้วยนะครับ
กระดูกอะไร
ค่ะยินดีค่ะ
นี่ ครอยากได้กำไรหยกแท้นะครับ
มีทุก
เอา
มีทุก
อย่างนะ
เอา
อย่าง
มีทุกอย่างจริงๆเขาบอกมีทุกอย่าง
อืม
เอา
เลยมีทุกอย่าง
ถุงถุงจิวเวลรี่จ๋า
ขอบคุณแม่แนนด้วยนะครับ
เอออาร์ตี้ใส่
เอ้ขอบคุณครับ
ครับผมที่เขาบริการ
ขอบคุณมากนะครับ Happy Birthday ยายน้อยนะครับปีนี้หกสิบสามแล้ว
มาถ่ายรูปเร็วป๊าป๊า เย้ป๊าป๊าถ่ายรูปเร็ว
ได้ค่ะ
ใครไปถ่าย
ดีอ่ะ
โอเค Happy Birthday ยายน้อยนะครับ
อ่ะยายเป่าเค้ก Happy
ได้กันเปล่า
เอ้
ไม่ดับพัดไม่ดับ
ที่
Happy Birthday ยายนะคะ ขอให้ยายมีความสุขมากมากๆสุขภาพแข็งแรง แล้วก็อยู่กับเราไปนานๆ
ผมก็ขอให้ยายร่ำรวยร่ำรวยถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง แล้วก็สุขภาพแข็งแรงอยู่กับ
นี่นะคะ
เย้
เฮ้ยเฮ้ยกี่หมื่นกี่หมื่นกี่หมื่น
เมื่อกี้พี่เตอที่พี่จะบอกยายว่าไปเข้าห้องน้ำกับป๊าป๊าไม่ใช่หรอกพี่จะไปกดตังค์มา
โอ้โห
อ่ามาดูกันว่าเท่าไหร่
แพงสูง ผมให้ผมให้พัน
ไม่ความรักไม่เลย
นี่นะคะนี่ก็คือเงินของน้องอินเตอร์นะคะหนึ่งหมื่นบาทให้ยายนะคะ
โอ้ของขวัญวันเกิดนี้ครับผมเย
พอแล้วพอแล้ว
้
เดี๋ยวเดี๋ยว
ดีนะคะ
ขอบคุณค่ะ
อ่ะขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณครับผม
และนี่ก็คือรูป birthday ของยายนะคะ
เอาเอา happy
อันนี้คือรูปหมู่
ใช่
ที่ยาที่ไม่มองกล้อง
ลูกหมู
นี่ไงที่ไม่มองกล้อง
สาม
โอเคไปขอบคุณทุกคนที่ติดตามด้วยนะคะ ถ้าใครชอบฝากกด
ห้า
ไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่ง
เจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่
กุ้งกิ่งกุ้งกิ่งให้พวกเราด้วยนะ นะคะสำหรับวันนี้บ๊ายบา
บ๊ายบา
ย อย่าลืมคอมเมนต์
ย
Happy Birthday คุณยายกันด้วยนะคะ
ทูยาย
อย่าลืมคอมเมนต์อวยพรคุณยายด้วยนะคะเย้
เย้
บ๊ายบาย
กินแล้ว